สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ska canel นะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผม จะพาไปชมงานกฐินที่วัดใหม่ช่องลมนะครับ หรือ วัดข้างบ้านผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มีโรงทานเยอะแค่ไหนบรรยากาศวิวเป็นยังไงพิธีกรรมเป็นยังไงนะครับ ยังไงกันแล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดติดตามให้กับช่อง Ska canel ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสร้างสรรค์ผลงานดีๆคลิปดีๆออกมาให้ชมกันในคราวหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับว่า พิธีกรรมหรือ บรรยากาศในงานจะเป็นยังไงนะครับไปเราไปชมกันดีกว่าครับสวัสดีครับ
อนุโมทนาบุญ การโยมกาญจนาวงล่าแล้วก็มาร่วมบุญทอดกฐินไปจำนวนอีก
ก็ขอบพระคุณนะท่านศรัทธาสาธุชนที่ช่วยกันสร้างเมรุจนแล้วเสร็จเนาะสร้างได้ล้านแปดวางเข้าไปห้าล้านสวัสดีครับ แทนที่ตั้งงบประมาณไว้สามล้านแล้วมันจะไปจบที่กี่ล้านนะครับอ่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องดูทำ ต้องช่วยกันต้องช่วยกัน
นี้เราก็พาไปชม มาแล้วเนาะวิธีการ ทอดกฐินที่วัดใหม่ช่องลมหรือวัดข้างบ้านของผมเองนะครับ ว่า บรรยากาศภายในวัดงานทอดกฐินเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศเป็นยังไงมีโรงทานเยอะไหมนะครับ ปีนี้พอดีว่าตรงกับ พระ พระบรมราชินีพระพันปีหลวงนะครับท่านสวรรคตด้วยก็เลยจัดงานไม่ได้ยิ่งใหญ่มากมายอะไรมากมายไม่ คือคือโคมมากไม่ได้จัดพอเป็น ประมาณนะครับพอให้เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับ ซึ่ง ปีนี้ก็เราไปไม่ทันแห่นะครับเราไปแค่จองผ้ากฐินแล้วก็ไปถวายพร้อมกับ ได้รับของชำร่วยตามที่ ผม ถ่ายมาให้ ทุกท่านได้ชมในคลิปนะครับผมยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามให้กับช่องสกา canel ของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสร้างสรรค์ผลงานดีๆคลิปดีๆออกมาให้ชมกันในคราวหน้านะครับวันนี้ลาก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ